ดูเพศน้องดิ ตัวนี้เพศอะไร
เพศผู้ครับ
ไหนดูจากไหนดูดิ
ดูจากตูดมันครับมันมีสองจุด
ดู ที่ท้องพลิกดูสิ ที่ท้อง เบาๆ เดี๋ยวน้องเจ็บ นี่
อืม ตัวผู้
ตรงนมมันมีไหมนะ นมนม
ไม่มี
นมไม่ ไม่ค่อยเห็นนม
ไม่มีนม
อันนี้น้องตัวผู้ใช่ไหม ดูตัวนี้หน่อย ดูตัวนี้
ตัวนี้ตัวเมีย
วันนี้พี่เดมมาดูเพศน้องค่ะ
ตัวนี้ตัวเมียครับ
น้องได้เจ็ดวันแล้ว
ตัวนี้ตัวเมียนะครับ
อืม
นี่ได้มีนม
จุบน้องหน่อย เดี๋ยวจะไปคืนน้อง คืนแม่เขาแล้ว เจ็ดวันค่ะ แม่เป็นคู่เกิดเผือกตาดำนะคะ
นี่
พ่อก็เป็นคู่เกิดเผือกตาดำ สีอย่างนี้เลย
มีขนแล้วนะครับ
สีน่าจะอ่อนนะ เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันดูนะคะ นี่ พี่โมเดมจุ๊บ จุ๊บอีกทีจะเก็บน้องแล้ว อืม